ได้เหรียญมาใหม่จ้า เหรียญทอง พศ 2539 ค่ะเพื่อนๆ 25 สตางค์ ใครมองหาเหรียญอยู่นี้บ้างเอ่ย ใครมองหาเหรียญนี้บ้างเอ่ย เป็นเหรียญ 25 สตางค์นะคะเพื่อนๆ หมุนเวียนใช้กันค่ะ อลูมิเนียมบอนสีทองนะคะ ที่เห็นอยู่นี่เป็นสีทองนะคะ ของรัชกาลที่เท่าไรเอ่ย รัชกาลที่ 9 ค่ะเพื่อนๆ อลูมิเนียมบอน พศ 2539 เห็นไหมคะ เหรียญหมุนเวียน 25 สตางค์นะคะ ผลิตใช้งานในปัจจุบันค่ะ เป็นพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดชค่ะ ส่วนด้านหลังก็เป็นพระธาตุนะคะเพื่อนๆ พระธาตุเจดีย์ ด้านหลังเป็นพระธาตุเจดีย์ค่ะ วัดมหาธาตุ วัดพระมหาธาตุ พระวรวิหารนะคะ 2539 ออกใช้ครั้งแรกในพศ 2530 ค่ะ โดยมีเนื้อเหรียญทำจากอลูมิเนียมบรอนซ์ซึ่งมีสีทองค่ะ ในพศ 2539 มีการผลิตค่ะ เหรียญ 25 สตางค์ ผลิตเหรียญ 25 สตางค์ในรูปแบบปกติและเหรียญ 25 สตางค์แบบเหรียญที่ระลึกด้วยนะคะ สวยอยู่เลย ยังสวยอยู่เลยค่ะ ในปีพศ 2552 กรมธนารักษ์ประกาศใช้เหรียญกษาปณ์หมุนเวียนชุดใหม่ค่ะ เพื่อปรับต้นทุนการผลิตทำให้ยากต่อการปลอมแปลงนะคะ เหรียญ 25 สตางค์มีการเปลี่ยนชนิดโลหะค่ะจากอลูมิเนียมบอนมาเป็น เหล็กชุบทองแดงซึ่งมีสี ลวดลายเปลี่ยนภาพด้านหน้าด้านเหรียญ เป็นภาพพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช พระชนมายุ ใกล้เคียงปัจจุบันนะคะ เริ่มปรากฏในเหรียญพ.ศ. 2551 เป็นต้นไปจ้า สวยอยู่เลยนะสีทองนะคะเพื่อนๆขอบมัน ขอบเฟืองนะคะ ขอบเฟืองขอบเฟืองเห็นไหมขอบเฟือง ชัดแจ๋วเลย แจ๋วเลยค่ะ2539 2539นะคะ สีทอง อารามเลยค่ะ สีทองเรื่องอารามเลยจ้า